สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้ผมจะมาบอกวิธีสู้บอส Tower Knight แบบง่ายๆ ชนะได้ในหนึ่งนาที ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย นี่ครับบอส Tower Knight ตัวใหญ่ครับ แล้วก็ล้มดังด้วย เดี๋ยวไปดูกัน เริ่มมาผมจะวิ่งอ้อมมันไปข้างหลังเลย วิ่งครับ ให้เรามายืน standby ตรงจุดนี้ครับ จะไม่โดนพวกนักธนูที่อยู่ตามระเบียงยิงลงมานะครับ แล้วก็ให้เราจับดาบสองมือ จะทำให้โจมตีแรงขึ้น รอบอสมันเดินเข้ามาจนถึงแนวบันไดที่พื้นนะครับ พอมันมาถึงแล้วเราก็วิ่งลอดใต้วางขามันเลย วิ่งผ่านไปไกลนิดนึง พอมันโจมตีเสร็จเราก็โจมตีที่ขามัน แล้วก็รีบถอยออกมา พอมันโจมตีเสร็จเราก็ไปฟันขามันอีกข้างหนึ่ง แล้วก็รีบถอยออกมา มันโจมตีเสร็จเราก็เข้าไปฟันขาต่อ แล้วเราก็ถอยออกมา พยายามโจมตีขาให้ครบทั้งสองข้างนะครับ ขาของมันจะค่อยๆเสียหายไปเรื่อยๆ พอเราทำ damage ไปได้ระดับหนึ่ง มันจะล้มลงครับ ตอนมันกำลังล้มเนี่ยให้เรารีบวิ่งออกมาเลย แล้วเข้าไปโจมตีที่หัวของบอส ฟันไม่ยั้ง เรียบร้อย ง่ายใช่ไหมล่ะ แล้วก็ได้ trophy จากการที่เราชนะบอสได้ โดยไม่ต้องจัดการนักธนูที่อยู่บนระเบียงตามด่านด้วย แล้วก็เหมือนเดิมครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ไว้ดูวิดีโอสู้บอสตัวอื่นๆด้วยนะครับ